กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะ ดิฉันนางพิชชารัตน์ เลาหพงศ์ชนะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ ก็ล่วงเลยเวลามานานแล้วนะคะ ดิฉันขออภิปรายแล้วก็เข้าคำถามประเด็นสั้นๆนะคะ ถึงผู้ที่ชี้แจงในวันนี้ สามสิบ ประเด็นค่ะ ประเด็นแรกค่ะท่านประธาน ในวันนี้นะคะ รัฐบาลมีแนวทางในการส่งเสริมให้ประชาชนใช้ยานยนต์ไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นค่ะเพื่อลดปัญหามลพิษในอากาศก็ดี หรือว่าในภาวะที่ราคาน้ำมันแพงในขณะนี้นะคะ คำถามค่ะท่านประธาน ขอถามไปยังผู้ที่ชี้แจง ว่ากกพ.เองมีแนวทางในการสนับสนุนค่าไฟฟ้าให้กับประชาชนที่ใช้ยานยนต์ไฟฟ้าอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นในสถานีจ่ายไฟฟ้านะคะ หรือ charging station หรือการชาร์จไฟฟ้าที่บ้านในครัวเรือนเองเนี่ยเพื่อให้ประชาชนมีแรงจูงใจมาใช้ยานยนต์ไฟฟ้ามากยิ่งขึ้น ประเด็นที่สองค่ะท่านประธาน ในช่วงที่ผ่านมานั้นเนี่ยประชาชนพูดค่อนข้างมากว่าค่าไฟฟ้ามีราคาค่อนข้างสูง หรือแม้แต่เพื่อนสมาชิกที่ได้มีการอภิปรายนะคะ ก็ได้มีการพูดถึงว่าค่าไฟฟ้านั้นมีราคาค่อนข้างแพง แพงไปถึงเหมือนพระอาทิตย์ที่ขึ้นสูงขึ้นในทุกๆวันทั้งนี้นะคะเรามาดูเหตุผลกันแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะทราบว่าเหตุผลที่แท้จริงแล้วของราคาค่าไฟฟ้าที่แพงนั้น มันขึ้นอยู่กับต้นทุนการผลิตค่ะ แต่ประชาชนยังมีความเข้าใจผิดพลาดว่าราคาค่าไฟฟ้านั้นเนี่ยมันที่แพงนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกำลังการผลิตไฟฟ้าสำรองของประเทศที่สูงเกินหรือเปล่า หรือว่าค่าพร้อมจ่ายที่เราจ่ายเปล่าไปนะคะคำถามค่ะที่ฉันอยากถามที่ผู้มาชี้แจงในวันนี้ ก็คือว่ากกพ.จะมีแนวทางในการประชาสัมพันธ์อย่างไร เพื่อให้ประชาชนมีความเข้าใจที่แท้จริง ว่าค่าไฟฟ้านั้นที่แพงนั้นเกิดขึ้นจากอะไร ประเด็นที่สามค่ะท่านประธาน เราทราบกันดีค่ะว่าต้นทุนการผลิตไฟฟ้านั้นมาจากก๊าซธรรมชาติที่มีต้นทุนการผลิตที่ค่อนข้างสูงในสถานการณ์โลกในประเทศไทยเองนั้นเนี่ยมีการนำเข้าก๊าซธรรมชาตินั้นเพียงเจ้าเดียว คือบริษัทปตท.จำกัดมหาชน วันนี้หากประเทศไทยมีการนำเข้าก๊าซเสรี มันจะทำให้เกิดการแข่งขันค่ะท่านประธาน แล้วจะทำให้ต้นทุนการผลิตนั้นลดลง กกพ.ถึงเวลาแล้วหรือยังคะที่เราจะเปิดให้มีการนำเข้าก๊าซเสรี เพื่อให้ประชาชนมีพลังงานที่ใช้อย่างถูกอย่างถูกลงค่ะ และประเด็นสุดท้ายค่ะท่านประธาน ถ้าเราดูจากงบการเงินนะคะ ที่ของกกพ.ในหน้า เจ็ดสิบสอง เราจะเห็นว่ายอดเงินคงเหลือของกกพ.นั้นมีมากสูงกว่า สองหมื่น ล้านบาท กกพ.เองมีแนวทางในการจัดการ เงินจำนวนนี้อย่างไรคะท่านประธาน สองหมื่น กว่าล้านบาทนั้น กกพ.นั้นจะทิ้งไว้อยู่ในบัญชี เพื่อให้ได้รับดอกเบี้ย หรือว่าจะเอามาช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ขอบคุณค่ะ